อ่าตอนนี้อัดวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในงาน A แปด กับวันพุธที่ สิบสาม มกราคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ บรรยากาศอุณหภูมินะครับ จัดได้ว่าเย็นเลยทีเดียวนะฮะ อุณหภูมิตอนนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา ถือว่าค่อนข้างเย็นเลยนะฮะ ไม่รู้สึกว่าอบอุ่นขึ้นมาเท่าไหร่เลยนะครับ ในขณะนี้พัชราพรก็กดเข้ามาแล้วนะครับ สามารถลอกลงสมุดไปได้เลยครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องที่เรียกว่าเคยเรียนมาแล้วก็เคยเรียนมาแล้วอะแต่ทีนี้มันจะอยู่ในบริบทที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็จะคือเรื่อง present continuous present continuous ก็คือ is am are บวก verb ing ที่พูดถึงเหตุการณ์ที่เรากำลังกระทำอยู่ แต่สำหรับที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ มันจะเป็น present continuous for future มันจะใช้ present continuous is am are บวก verb ing นี่แหละ แต่จะแต่งประโยคถึงเหตุการณ์หรือสิ่งที่กำลังจะกระทำในอนาคตนั่นเองนะครับ ออกเมื่อกี้ใครมาวะ เมื่อกี้ใครมา เอาแล้ว งงเลย
โชติกาค่ะ
โชติกานะครับ โอเค คุณมาอ่าเช็คชื่อให้แล้วนะครับ มาแล้วรีบรายงานตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเลื่อนลงมานะครับ จดรายละเอียดการสำหรับเรื่องนี้นะครับ ใครที่เพิ่งมาก็ยังจดทันนั่นเองนะครับอ่ะจดลงไปสามบรรทัดนี้นะครับ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย present continuous จะใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน เกิดขึ้นนะเดี๋ยวนี้ที่กำลังพูดเลย แต่สำหรับบทนี้ครับ จะใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่จะทำหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ โดยโดยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าประโยคนี้มันพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือเกิดขึ้นในอนาคต เราจะดูได้จากคำบอกเวลาครับที่อยู่ในประโยคนั่นเองอ้าวจดลงไปให้เวลา สองถึงสาม นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดกันมีคนส่งเพลงมาให้ฟังเป็นเพลงอะไรนี่ อ๋อมาร์ทโรงเรียนนะ ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมฮะ
ทั่วทิศทั่วทินนานา ประชา เดิน เรารักกันยึดมั่นกตัญญู เชิดชูเกียรติมาสมาคม มีระเบียบวินัยใครใครชม น่านิยม ความดี รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีสัตย์มีวิชาเชิดราศี รักเคารพพ่อแม่อาจารย์
โอ้ดีนะครับ ที่โรงเรียนเราไม่มีกิจกรรมหน้าเสาธงแบบ ออนไลน์นะฮะ บางโรงเรียนมีนะครับ ต้องมา เคารพธงชาติสวดมนต์กันมีตัวแทนนักเรียนกันด้วยนะครับ อ่ะจดกันเสร็จหรือยังนะครับ โชติมามาแล้วนะครับ สวัสดีครับโชติมา ระหว่างเช็คชื่อโชติมาอยู่ก็ สามารถจดไว้ได้เลยโชติมาถ้ากลัวจดไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ลอกทีหลังได้นะครับ วันนี้งาน เอ แปด นะฮะ
เริ่มเริ่มยังครับครู
อะไรนะครับ
เริ่มยังครับ
เร่งยังครับคืออะไรวะ
เริ่มเริ่มเริ่ม
เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มแล้ว สามารถจดตามหน้าจอที่แชร์ให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะฮะ
โอเคครับ
ให้เวลาต่อเวลาทดเวลาบาดเจ็บอีกหนึ่งนาทีนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะคะ เราจะกลับมาเรียนกันเรื่อง is am are บวก verb ing หรือ present continuous กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ในครั้งนี้ครับ มันจะไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นหรือกำลังกระทำ แต่จะพูดถึงเหตุการณ์ที่เราจะทำหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต บอกเลยว่าคล้ายๆกับการใช้ going to ที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะฮะ แต่เรื่องนี้ง่ายมาก ขอแค่แม่น verb to be กับแม่น verb ing เนี่ย ก็สามารถที่จะ ทำงานได้อย่างง่ายๆเลย รวมถึงทำข้อสอบได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ขอแค่แม่น is am are แม่น verb ing นะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปกันต่อแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ทัน สาม สี่ ห้า บรรทัดนี้นะฮะ กดแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยนะครับ และก็ เราจะมา ทำ แบบฝึกหัดง่ายๆ หก ข้อกันก่อน แต่วันนี้มันจะมี สอง part นะครับ เริ่มที่ part หนึ่งกันก่อนง่ายๆนะฮะ หก ข้อ ไปทำกันเลยครับ ไม่ต้องจดแล้วตัวอย่างประโยค ไม่ใช่อันนี้ อันนี้เดี๋ยวให้ทำ อันไหน อันนี้สิ อันนี้ อ่ะ ถือว่าเป็นตัวอย่างประโยคแล้วก็เป็นแบบฝึกหัดไปด้วยเลยนะครับ ข้อนี้ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับ I I ก็ใช้ verb to be am เนาะ จะเขียนย่อเป็น am หรือจะเขียน I am ก็ได้เนาะ คำในวงเล็บคือคำว่า cook ที่แปลว่าทำอาหาร I'm cooking dinner ถ้าประโยคนี้ทั่วๆไปอาจจะแปลว่า เออ ฉันกำลังทำอาหารเย็นอยู่ใช่ปะ แต่อย่างที่บอกในทุกๆข้อเนี่ย มันจะมีคำบอกเวลาไว้อยู่ทุกข้อเลย อย่างเช่นข้อที่หนึ่งก็จะมีคำว่า tonight ที่แปลว่าคืนนี้ แสดงว่าเขาไม่ได้กำลังทำอาหารอยู่คืนนี้ แต่เขาจะบอกว่าในคืนนี้เขาจะทำอาหารเย็น ดังนั้นก็สามารถใช้ verb to be บวก verb ing ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไปกันที่ข้อที่สองนะครับ Hillary Hillary เป็นชื่อคน ชื่อคนคนเดียวใช้ verb to be is ใช่ปะใส่ is ลงไปเลยครับ is ช่องนี้ครับ เราก็เอาคำในวงเล็บมาเติม verb ing จะเป็นยังไงดีระหว่าง looking after กับ look after look aftering เฉลยดีกว่าเดี๋ยวมั่ว เป็น looking after นะครับคำว่า looking after ความหมายของมันก็คือแปลว่า ดูแล ดูแลเลี้ยงดูนั่นเอง เป็น looking after นะครับ Hillary is looking after her sister tonight Hillary จะดูแลน้องสาวของเธอในคืนนี้ สุภัสรามาแล้วนะครับ มาตอนที่กำลังทำแบบฝึกหัดที่เป็นตัวอย่างประโยคอยู่พอดีเลยนะฮะ ก็สามารถไปตาม สี่ห้า บรรทัดแรกได้จากเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ อ่าวันนี้เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ ตอนหนึ่งอยู่ที่ สิบเอ็ด คน ตอนที่สองอยู่ที่ไม่ถึงสิบคนนะ หกคนเอง อ่ะ ลองทำดูนะครับ ข้อที่สามนะครับ my dad พ่อของฉันมีกี่คนใช้ verb to be ตัวไหน ลองทำดูนะครับ ส่วนคำว่า make ก็กลายเป็นคำว่า making อ่า ส่วน verb to be ลองเติมเองนะครับ จะเป็น is am หรือ are ให้เวลาถึง สิบเอ็ดโมง ไม่เกิน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีเนาะ ใครเสร็จหรืออยากใครอยากให้เฉลยข้อไหนนะ ก็สามารถถามมันเข้ามาได้นะครับ ให้เวลาอีก ห้า นาทีในการทำแบบฝึกหัดนี้กันนะครับ อ่าไหนๆอยากเฉลยอีกสักข้อหนึ่งนะครับ อย่างเช่นข้อที่หกนะครับโอ้โหจริงๆมันง่ายมากเลยเนาะ They เนี่ยใช้ verb to be is am หรือ are ครับ เป็น are ใช่ไหมครับ They are do ก็เป็นคำว่า do ที่เอามาเติม ing เนาะ do ที่อยู่ในวงเล็บ จาก do เฉยๆก็กลายเป็น doing They are doing the shopping list เขากำลังเขียนใบโพยช้อปปิ้งอยู่ใน afternoon นี้ อ่าเขาแปลว่าเธอกำลังจะไปช้อปปิ้งแน่เลย ตอนนี้เธอก็กำลังที่จะเขียนใบที่จะเขียนรายการช้อปปิ้งไว้นะครับสำหรับการไปช้อปปิ้งใน afternoon นี้ในบ่ายวันนี้นั่นเอง ให้เวลาอีก สาม นาทีนะครับกับการทำแบบฝึกหัดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดที่เรียกว่าเป็น main point ของในวันนี้เลยนะครับ วันนี้เราทำงาน เอ แปด แล้วนะครับ รู้หรือไม่ว่างานของเราจะไปสิ้นสุดที่ เอ เก้า ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะฮะ และเราจะสอบกลางภาคกันแบบออนไลน์ประมาณสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนั่นเองครับใครที่มีข้อสงสัยนะครับ ข้อนี้มันตอบอะไรก็สามารถถามกันเข้ามาได้เลยจะเห็นว่าทุกข้อนะครับ อย่างที่บอกมันจะมีคำบอกเวลาไว้หมดเลย เพื่อที่จะเป็นการเน้นย้ำว่า เฮ้ย ถึงแม้จะเป็น present continuous เนี่ย มันก็ไม่ใช่เวลาในปัจจุบันนะ แต่มันพูดถึงอนาคต อย่างเช่น ข้อที่สี่เนี่ย he is selling sell เนี่ยแปลว่าขาย ไม่ได้แปลว่าเขากำลังขายอยู่ตอนนี้ใช่ปะ แต่เขาจะขายเมื่อไหร่ ขายอะไรวะเนี่ย ขาย his car เขาจะขายรถของเขา เขาไม่ได้ขายตอนนี้นะ แต่เขาจะขาย next week สัปดาห์หน้า เขาจะขายรถของเขาในสัปดาห์หน้า เห็นไหมว่าถึงแม้จะใช้ verb to be บวก verb ing ก็สามารถพูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ ให้เวลาถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเราก็จะมาทำอีก หก ข้อง่ายๆด้วยกัน อาจจะมีตารางที่จะต้องตีตารางสวยๆ ให้ครูเต้หน่อยนะครับ ก็ไม่ยากนะฮะ โอเคครับ ให้เวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ ใครที่กลัวจะทำไม่เสร็จหรือเพิ่งมาทีหลังนะครับ ก็สามารถแคปไว้ ลอกทีหลังได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ฝากดูแลเพื่อนที่ไม่ได้เข้าเรียนในวันนี้ด้วยนะครับ ส่งไปให้เพื่อนที่ไม่ได้เข้าเรียนรอบสดกับเราด้วยเนาะ โอเคครับ พอผ่านงานนี้ไปฮะ ไปสู่งานของเรา งานหลักของเราในวันนี้ ก็คือแบบฝึกหัดไม่ใช่อันนี้ แต่คืออันนี้นั่นเองครับ โอ้โห อ่ะ ให้ลอกตรงตารางไปเลยละกันครับ มีทั้งหมด หก ข้อเช่นกันนะครับ แต่มันจะมีตารางที่จะบอกเหตุการณ์ที่ในอนาคตที่เราจะต้องไปทำนะครับ ก็คือ schedule นั่นเอง
ค่ะต้องลอกตารางไหมคะ
เอาลอกตารางด้วยนะครับ เพราะตารางจะพา
แล้วก็มีตารางแล้วเหรอครู
ใช่ครับ ใช่ครับ
บอกไม่ซื้อมันอะ
ตาราง ตารางจะพาเราไปสู่คำตอบนะครับ
ไม่ไม่ซื้อได้ไหมอะ
จะ ก็ ก็ทำมาสวยๆอะ จะเห็นว่าตารางนะครับ จะมี today today ที่สมมุติว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ จะมี today Friday Saturday Sunday ก็คือวันนี้วันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ โดยแต่ละวันเนี่ยจะแบ่งตารางงานออกเป็นช่วง morning ก็คือตอนเช้า แล้วก็ afternoon ก็คือตอนบ่ายนั่นเอง ในวันแต่ละวันก็จะบอกว่าตอนเช้าทำอะไร ตอนบ่ายทำอะไรนะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่เราจะไปทำในวันนั้นๆนั่นเองนะฮะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ในโจทย์แต่ละข้อมันก็จะบอกอยู่แล้วว่า ในวันนี้ในช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายเนี่ย เราจะไปทำอะไรกันนะฮะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง tomorrow tomorrow ก็ต้องไปดูช่อง Friday เนาะ tomorrow morning ในวันพรุ่งนี้ morning ตอนเช้า อ่ะ เราก็ไปดูช่อง Friday morning do an exam ใช่ปะ ประธานให้มาเป็นคำว่า I แล้วก็เติมคำว่า am เข้าไป ส่วนคำว่า do an exam นะครับ คำว่า do เราก็เติม ing เข้าไปเป็น am doing an exam พรุ่งนี้ตอนเช้า ฉันจะทำข้อสอบนั่นเองนะครับ ตอนนี้น่าจะกำลัง ตีตารางกันอยู่นะครับแหม สู้นะครับสู้ อาจจะต้อง ใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆเที่ยงแล้วนะฮะ
งานนี้ผมอยู่
ไม่รู้ว่ารับประทานอาหารกลางวันกันหรือยังนะครับ เราต้องรีบทำงานให้เสร็จแล้วเราจะไปกินข้าวกันนะ
ครับ
ครับ
งานนี้ส่งวันไหนครับ
ก็ ทำเสร็จก็ส่งได้เลยครับ
เฮ้ยครับแต่ตอนเย็นผมไปนั่งคัดส่ง
ตอนเย็นทำไมนะ
ตอนนี้ตอนนี้ผมกินข้าวอยู่ครับ
อ๋อโอเคโอเค มาตามทีหลังได้นะครับส่วนใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็ สามารถเข้ามาส่งได้เลยอ่ะ ในระหว่างที่ ทำกันอยู่ลอกตารางกันอยู่เดี๋ยวคุณเต๊ะจะไปสร้างที่ส่งงาน เอ แปด ไว้ให้นะครับ ใน Classwork ของม สี่ทับสองนะครับ ตอนนี้งาน เอ เจ็ด ยังขาดอีกหลายคนที่ยังไม่ส่งเลยเนาะ อ่าใครที่ทำงาน เอ แปด เสร็จก่อนเที่ยงนะฮะก็สามารถไปกดส่งสมุดไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ส่งงาน เอ เจ็ด นะครับก็สามารถมาส่งได้นะครับตอนนี้สร้าง assignment ไว้ให้ส่งงานทั้ง เอ เจ็ด และ เอ แปด แล้วนะครับโอเค เราลองมาดูกันที่ข้อสองนะครับ this afternoon this afternoon เนี่ย this แสดงว่า afternoon นี้ แสดงว่าต้องเป็นวันนี้อย่างแน่นอนดังนั้นเราต้องดูที่ช่อง today ครับ today afternoon today ตอนเช้ามันไม่มีอะไรเนาะแต่ afternoon บอกว่า have a guitar lesson เรียนกีตาร์กับอาจารย์แดงกีตาร์ I เนี่ย มาอีกแล้ว ลองเติมเองนะว่า I เนี่ย จะต้องใช้ verb to be อะไร ถ้าคิดไม่ออกไปดูข้อหนึ่งนะครับ ส่วนคำว่า have นะครับ ก็เอาคำว่า have มาเติม ing เป็น having นั่นเองครับ ส่วน verb to be สองของข้อ สอง นั้นเติมเองนะครับ จะมาในรูปย่อหรือรูปเต็มก็ได้เช่นกันนะฮะ ไปกันที่ข้อที่ สาม นะครับ On Sunday morning ในวันอาทิตย์ตอนเช้า อ่ะ เราก็ไปดูช่องวันอาทิตย์ในตอนเช้านะครับ มันบอกไว้ว่า visit our grandparents ไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย ข้อนี้ลองทำดูนะครับ ว่า we เนี่ยจะใช้ verb to be ตัวไหน และคำว่า visit ครับ ที่แปลว่าไปเยี่ยมไปหาเนี่ย ก็เอามาเติม ing ให้ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ลองทำดูนะครับ อ่า ไม่ยากไม่ยาก ตอนนี้เลื่อนลงมาถึงข้อที่สี่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เสร็จตารางต้องเร่งมือหน่อยนะฮะ ข้อที่สี่มาง่ายอีกแล้วว่าประธานเป็น I อีกแล้วโด I นี่ใช้ verb to be ตัวไหนกัน ข้อที่สี่นะครับอขอโทษทีมันเด้งๆไปหน่อย ข้อที่สี่เนี่ย I ใช้ verb to be ตัวไหนกัน ข้อที่สี่มันเป็นวันไหนกันนะ อ๋อ ท้ายประโยคบอกว่า Saturday morning ในวันเสาร์ตอนเช้าตารางบอกว่า play basketball แน่นอนครับ เราก็เอาคำว่า play ครับ ใส่เข้ามา และก็เติม ing เป็น I จุดๆ playing นะครับ ใส่ verb to be มาเลย จะใส่ในรูปย่อหรือรูปเต็มก็ได้อีกเช่นกันนะฮะ ตอนนี้มีใครยังไม่เสร็จตารางไหมครับ จะได้รอนะครับ ตอนนี้จะไปที่ข้อห้าและข้อหกกันแล้วนะครับ ข้อห้าเนี่ย on Friday afternoon เนี่ย มันบอกไว้ว่า go ไปงานปาร์ตี้ที่บ้านแฮร์รี่ใช่ปะแต่ทีนี้ความยากของมันคือประธานไม่ใช่คำว่า I ครับ แต่ประธานเป็นคำว่า Harry Harry เป็นชื่อคนคนเดียวครับ ดังนั้น verb to be ที่ใช้ไม่ใช่ am นะครับ แต่เราอยากได้ประโยคที่ว่า Harry เนี่ยจะมีงานปาร์ตี้ที่บ้าน ข้อนี้ขอเฉลยเลยละกัน ก็คือ Harry นะครับจะจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านของเขา on Friday afternoon ในวันศุกร์ตอนบ่ายๆ และข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้มันแอบหลอกเรา ถ้าข้อสอบออกมาอย่างเงี้ย เราต้องดูดีๆนะ เราจะเห็นว่า I อ๋อ I เติม am ได้เลยอย่างนี้ อาจจะทำให้ผิดทันที เพราะประธานไม่ได้มีแค่ I ตัวเดียว แต่มีคำว่า my friend ที่เติม s ด้วยนะครับ ดังนั้น verb to be ของข้อนี้ไม่ใช่ am แต่เป็นคำว่า โทษทีเด้งเด้งเป็นคำว่า are นะครับ My friend and I are เขาจะไปทำอะไรกับพิซซ่า ในร้านของมาริโอในวันเสาร์ afternoon ไปกินไง ขอคำว่ากินนะครับ คำว่ากินเป็นภาษาอังกฤษที่เติม ing ด้วย ห้ามลอกนี้นะ เขียนให้ถูกต้องนะครับ กินที่เติม ing นะครับ อ่ะ และนี่ก็คือ หก ข้อของเราในวันนี้นะครับ ให้เวลาถึงเที่ยงนะฮะ ใครที่อยากจะแคปไว้ไปลอกนอกรอบก็ได้เช่นกันนะครับ แต่อยากให้แบบว่าเสร็จงานปุ๊บส่งสมุดปั๊บเลยนะครับ เหมือนกับที่เราทำกันในห้องนะฮะ ตอนนี้งานถึง เอ เจ็ด เอ แปด แล้วนะครับ งานจะไปจบที่ เอ เก้า นะฮะ ตอนนี้ใครที่ยังตามงานไม่ส่งยังส่งไม่ครบนะครับ เดี๋ยวคุณเต้จะถ้าเรียนถึง เอ เก้า แล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณเต้จะสรุปงานมาให้ว่า เอ หนึ่ง ถึง เอ เก้า ถึงแม้ เอ หก มันจะหายไปไม่คิดคะแนนเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเต็ม สามสิบ แล้วเราจะได้กี่คะแนนนะครับเฮ้ย มีคนเข้ามาว่ะ ใคร มันคือใครณัฐนนท์มีล่า โอ้โห
ไอ้อ้นมันไปทำเหี้ยอะไรมา
มาตอน อาจจะเพิ่งตื่นก็ได้หนาว วันนี้พรชัยแอนด์เดอะแก๊งไม่มาว่ะ อ่ะ มาก็มาตอนแบบฝึกหัดพอดีนะครับ ก็อย่าลืมไปตามงานจากเพื่อนดูด้วยนะครับ ว่าวันนี้เขาจดอะไรไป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 บ้างนะครับ มีติดอ่านนิดหน่อยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ ใครที่สงสัยข้อไหน ก็ถามกันมาได้นะครับ ใครที่เสร็จแล้วนะครับ เตรียมตัวถ่ายรูปส่งงานในคลาสรูมไปได้เลยนะฮะ
ครูผมฟังข้อสามไม่ทัน
ข้อที่สามนะครับ On Sunday morning เราต้องไปดูช่อง วันอาทิตย์ ในตอนเช้า มีช่องเดียวใช่ปะ วันอาทิตย์ตอนเช้าเขาไปไหนกัน มีคำว่า visit ใช่ปะ visit เนี่ยแปลว่าไปเยี่ยมไปหาใช่ไหมครับ เราก็เอาคำว่า visit มาเติม ing เป็น visiting แปลว่า ในวันอาทิตย์ตอนเช้าเนี่ย พวกเราจะไปเยี่ยมไปหาคุณตาคุณยายกัน ทีนี้ มีช่องหนึ่งที่หายไปก็คือ verb to be ครับ ให้ใส่ verb to be ที่ถูกต้องของคำว่า we ครับ ก็จะได้คำตอบที่ ถูกต้องนะครับไปเลยนะครับผม ที่เว้นไว้ให้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น verb to be เนาะ verb ing ไม่น่ายากสำหรับเรา ดังนั้นข้อสอบมา ก็ทำให้ได้นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่นาทีนะครับ ทำงานให้เสร็จกันนะครับ จะได้ไปกินข้าวอย่างสบายใจ ตอนนี้ใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถ ถามกันเข้ามาได้อีกเช่นกันนะฮะ ตอนนี้อยู่กันประมาณ สิบเจ็ด คนนะครับ ไหนดูดีครับว่า เช็คชื่อให้หมดหรือยัง ตอนที่หนึ่งนะครับ มาเรียน สิบสอง คน ขาดไปสี่คนได้แก่ทันชนก กิตติยานี สุภรัตน์ แล้วก็พรชัยนะครับ ตอนที่สองโหวันนี้มาเรียนน้อยไปหน่อยนะฮะมากันแค่หกคนเอง คนที่หายไปได้แก่ พิชามน เยาวดี วิภาพร สุทธิดา กฎชกร นภัสวรรณ แต่จะบอกว่านภัสวรรณตามมาส่งงานในแชท Facebook ทุกคาบเลยนะครับ กมลพันธ์ไม่มานะฮะ บวรรัตน์วรรณภาสุพรรษานะครับ วันนี้ไม่มาเรียนเนาะ โอเค ไม่เป็นไร ฝากเพื่อนที่เข้ามาเรียนในรอบสดเนี่ยนะครับส่งงานให้เพื่อนได้ดูด้วยนะครับ ว่าเราทำงานอะไรกันนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าส่งให้ลอกนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนมาส่งงานนะครับ ตอนนี้งาน เอ เจ็ด เอ แปด เนี่ยตั้ง assignment ไว้ให้ใน classroom แล้วนะครับ ให้เราเข้ามาส่งงานกันนะครับ เดี๋ยวจะเรียนถึงแค่ เอ เก้า นะครับ แล้วเราก็จะสอบเก็บคะแนนกันนะครับ กับเรื่อง เอ หนึ่ง ถึง เอ เก้า ที่เราเรียนกันมานั่นเองนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ใครที่ยังไม่เสร็จนะครับ สามารถแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่เสร็จแล้วนะครับ เตรียมตัวส่งงานได้เลย วันนี้ขอขอบคุณม สี่ทับสองที่เข้ามาเรียนด้วยกันทุกคนเลยนะฮะ เตรียมตัวส่งงานกันด้วยนะครับ ก่อนกินข้าวขอส่งก่อนกินข้าวเลยนะฮะ จะกดจะกดหน้าจอของเอ่อ Google Classroom ไว้รอดูเลยว่าจะมีสักกี่คนที่มาส่งงานนะฮะ ใครส่งงานมานี่มีโอกาสให้คะแนนเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนในรอบไลฟ์สดของเรานะครับ สี่ทับสอง วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันคาบหน้าครับผม เอ เก้า ครับคาบหน้า เอ เก้า ไปละ โอ้เงียบกริบเลย